ตร กว่าจะได้ผ้าแต่ละผืนออกมานั้นก็ใช้เวลานานทีเดียว ตอนนี้ยังทำส่งขายกันอยู่เป็นรายได้ให้กับชาวบ้านในพื้นที่นะครับ ไปติดตามกันกับคุณจุฑามาศผูกโพครับ
แนวทางการอนุรักษ์วิธีการทอผ้าแบบดั้งเดิมของกลุ่มชาติพันธุ์ดาราอั้งบ้านนอแล ตำบลม่อนปิ่น อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งบรรจงทอ เย็บ และปักอย่างพิถีพิถัน กว่าจะได้ผ้าทอสำเร็จแต่ละผืนค่ะ กลุ่มชาติพันธุ์ดาราอั้งใช้เวลาว่างแบ่งหน้าที่การผลิตชิ้นงาน ทั้งนั่งทอด้วยกี่เอว ปักลายด้วยมืออย่างประณีต ก่อนจะนำมาประกอบเป็นชุดเข้าด้วยกัน ซึ่งใช้เวลาทำค่อนข้างมาก เพื่อเตรียมไว้สวมใส่เอง และขายให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ
แต่ว่าเรือนนี้เขาจะมีคนที่แต่งตัวเต็มไหมให้เราดูไหม
อันนี้จะเป็นบรรพบุรุษอยู่แล้ว เพราะว่ามันพ่อแม่ วิหาตายายมันก็ทอเป็นใช่ไหม พวกหนูก็ต้องสืบทอดอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าชาวดาราอ้างเนี่ยก็คือทอเป็นกันทุกคนค่ะ คือเราไม่ต้องฝึกอย่างเงี้ย มันก็รู้อยู่แล้วอย่างเงี้ย เราดูพ่อแม่ทำอย่างเงี้ยเราก็ น่าจะทำได้อย่างเงี้ยเราก็ดูแล้วก็เข้าไปทำเงี้ย อย่างเช่นเนี่ยพี่เขานั่งทออย่างงี้ใช่ไหม หนูก็ดูอย่างเงี้ย มันก็ทำง่ายอยู่เงี้ย ก็คือไม่ต้องสอนอย่างเงี้ยเขาก็รู้กันอย่างเงี้ยค่ะ
ผ้าทอของที่นี่ค่อนข้างหนา เนื่องจากพื้นที่มีสภาพอากาศเย็น เน้นทอผ้าให้หนาด้วยการใช้เส้นฝ้ายในการทอสองทบ เพื่อสร้างความอบอุ่น เดิมชาวบ้านจะปลูกฝ้ายไว้ใช้เอง แต่ปัจจุบันยุคสมัยเปลี่ยนไป เริ่มมีการค้าขายมากขึ้น จึงทำให้ชาวบ้านสั่งซื้อเส้นฝ้ายจากนอกพื้นที่มาทอเป็นผืนผ้าค่ะ
ถ้าเป็นเสื้อเขาจะใช้เส้นจะขึ้นอยู่ ตอนขึ้นฝ้ายก็ใช้อยู่2เส้น แล้วก็พุ่งเข้าไปก็ใช้2เส้นก็จะเป็น4แต่ว่าความหนานะแล้วแต่คนจะชอบอะค่ะ บางคนก็จะชอบแบบทอให้มันหนา บางคนก็จะชอบทอแบบบางหน่อยเงี้ย ถ้าช่วง หน้าหนาวก็จะทอให้มันหนาหน่อย เพราะว่าเวลานักท่องเที่ยวขึ้นมาใช่ไหม บางคนนี่ชอบแบบให้มันอุ่นเงี้ยค่ะ เพื่อความอุ่น ถ้าหน้าร้อนก็จะทอแบบบางหน่อยก็มีเงี้ยค่ะ แล้วแต่คนชอบ อย่างเช่นผ้าพันคอก็เหมือนกัน มันจะมีแบบบาง ที่ก็จะใช้เส้น พุ่งไปหนึ่งเงี้ย ใช้หนึ่งแล้วก็อันนี้จะบางหน่อยใช่ไหม มันจะไม่เหมือนกัน มันจะมีแบบหนากับไม่หนาอย่างเงี้ย
แม้ปัจจุบันแทบจะไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามา หลังได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ทำให้สมาชิกกลุ่มแม่บ้านทอผ้านอแล บางคนต้องหันไปทำอาชีพอื่นแทน แต่ยังคงมีชาวบ้านที่ว่างเว้น ใช้เวลาว่างมานั่งทำ
ทอแบบดั้งเดิม
เพื่อเตรียมไว้ขายหากมีนักท่องเที่ยวกลับมาอีกครั้งค่ะ
หลังจากโควิดมานี่ก็คือเงียบแล้วไม่มีที่จะส่งแล้วก็บางคนก็แทบจะไม่ทำกันแล้วค่ะอย่างเงี้ย คือมันไม่มีที่จะขายไม่มีที่จะส่งเนี่ยค่ะ แต่ว่าคือในกลุ่มของหนูเนี่ยกลุ่มแม่บ้านกลุ่มทอผ้าบ้านอะไร40 กว่าคนนะฮะก็คือก็ยังทำอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้ามีแบบว่า มีทางแบบหน่วยงานอะไรเนี้ย เขามาสั่งก็พวกหนูก็จะทำอยู่อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า จากโควิดนี่ก็ไม่ได้ทำจริงๆก็คือไม่มีคนสั่งอะไรเงี้ย รายได้ลดลงเลยเงี้ย
สินค้าของทางกลุ่มมีชุดผ้าทอ เสื้อ ย่าม ผ้าคลุมไหล่ ผ้าพันคอ ผ้าซิ่น หรือผ้าถุง มีราคาขายตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันบาทค่ะ
คุณผู้ชมคะเมื่อมีงานประเพณีหรือว่าการละเล่นต่างๆนะคะ ชาวดาราอ้างเขาก็จะแต่งตัวจัดเต็มแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ ซึ่งเครื่องหัวนะคะก็มีน้ำหนักอยู่ที่ 6 กิโลกรัมค่ะ ส่วนสร้อยคอและเสื้อนี่ก็มีน้ำหนักรวมๆกันแล้วเกือบ 10 กิโลกรัมค่ะ อันนี้ยังไม่รวมเครื่องประดับนะคะ ถ้าเกิดรวมเครื่องประดับแล้วก็น่าจะเกือบ 20 กิโลกรัมเลยก็ว่าได้ค่ะ
สำหรับการแต่งกายของกลุ่มชาติพันธุ์ดาราอั้งผู้หญิงจะสวมผ้าซิ่นหรือผ้าถุง เสื้อแขนยาว ด้านหน้ามีแถบสีเป็นเอกลักษณ์ ใส่เข็มขัดพร้อมคาดหวายที่เอว มีผ้าโพกหัว ใส่เครื่องประดับเงิน ส่วนผู้ชายจะนุ่งกางเกงขายาวสีน้ำเงิน สวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีขาว และสะพายย่ามค่ะ
สัญลักษณ์ของดาราอ้างอันนี้คือผ้าถุงจะเป็นลายอย่างเงี้ยเห็นไหม อย่างอันเนี้ย อันนี้จะเป็นลายของเสื้ออันนี้เขาเรียกว่าต้นเกี้ยเนี่ยอย่างตัวนี้ จะเป็นกระบาลนายเขาเรียก ตีนไก่ไอ้ตีนหนู <laughs> เนี่ยกระบาลนายเนี่ย อันนี้เป็น ถ้าภาษาดาราอ้าง จิงไก่ เป็นลายซิกแซกเขาเรียกค่ะอันนี้จะเป็นลายภูเขา ทุ่งโลก มันจะมีความหมายอยู่เงี้ยแล้วแต่ว่าเราจะชอบลายอะไรอะไรเงี้ย ถ้าเป็นของดาราอ้างเขาจะต้องใส่สีชมพูกับสีแดงตรงข้างหน้าเนี่ย คือเป็นสัญลักษณ์เลยค่ะดาราอ้างก็คืออันนี้จะเป็นดาราอ้างแดงอันนี้เขาเรียกว่า ดาราอ้างแดงมีดาราอ้างดำเงี้ย
ในชุมชนบ้านนอแลมีบ้านเรือนเกือบ 300 หลังคาเรือน มีประชากรกว่า 1,000 คน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ดาราอั้งยังคงดำรงชีวิตแบบดั้งเดิม มีวัฒนธรรม ประเพณี รวมถึงความเชื่อที่สืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ในปัจจุบันพวกเขาก็ยังคงอนุรักษ์และยึดถือไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ
ถ้าถามถึงการท่องเที่ยวในหมู่บ้านนอแลตอนนี้นักท่องเที่ยวยังคงซบเซายังบางตาอยู่แต่ว่าหลังจากที่มีการเปิดประเทศไปตั้งแต่วันที่ช่วงของ1มิถุนายนที่ผ่านมาก็เริ่มจะมีนักท่องเที่ยวทยอยกันเข้ามาอีกเยอะนะครับช่วงนี้ยังมีที่ฝนตกลงมาด้วยก็ถือว่าบรรยากาศในการท่องเที่ยวบนเขานั้นก็น่าไปเที่ยวทีเดียวนะครับเราพูดถึงการท่องเที่ยวแล้วนะครับคุณผู้ชมหน้าฝนแบบนี้ผมมีที่ท่องเที่ยวอีกอันหนึ่งมาแนะนำคุณผู้ชมให้ไปเที่ยวกันนะครับไม่ไกลจากกรุงเทพอยู่ที่นครนายกนี่เองเขาช่องลมนะครับที่ได้ชื่อว่า